เราไปติดตามกับคุณ panraphee ใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบ internet ความเร็วสูงบ้านเราไปถึงที่ไหนกันแล้วครับ
Big C Big Service.
สวัสดีค่ะ มาพบกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นกันค่ะ วันนี้เราจะพามารู้จักกับ High Speed Internet อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่เร็วกว่าแบบไหน ๆ ยังไม่แพร่หลายในไทยก็จริง แต่ก็มีใช้แล้วในหลายพื้นที่ นั่นก็คือ Fiber to the Home ที่เขาใช้สาย fiber optic นะคะ ที่เมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้กันในองค์กรใหญ่ ๆ หรือว่าใช้เป็น network สายหลักที่ต้องการความเร็วสูงมาก ๆ แต่ว่าในปัจจุบันนี้หันมาใช้กับบ้านพักทั่ว ๆ ไปแล้วค่ะ FTTH หรือว่า Fiber to the Home นี้นะคะ ก็คือเทคโนโลยี internet ความเร็วสูงภายในบ้าน ผ่านสายเคเบิลใยแก้วนำแสงทำให้ความเร็ว internet ทั้งดาวน์โหลดและอัปโหลดเร็วได้ดั่งใจค่ะ และจะต่างจาก เอ ดี เอส แอล ยังไงล่ะ ก็ต่างตรงที่ว่า เอ ดี เอส แอล จะเดินสายด้วยสายโทรศัพท์ซึ่งทำจากทองแดง ใครที่อยู่ใกล้ชุมสายมากที่สุดก็จะได้ความเร็วเต็มที่ ใครที่อยู่ห่างจากชุมสายออกไปสัญญาณรบกวนก็จะเยอะขึ้นนะคะ ส่วน FTTH ใช้วิธีส่งผ่านข้อมูลผ่านใยแก้วนำแสง หรือว่า fiber optic ทำให้ได้ความเร็วเน็ตที่สูงขึ้นกว่า เอ ดี เอส แอล มาก ส่งเน็ตเร็วแบบเต็ม speed ได้ไกลถึง ยี่สิบ กิโลเมตร โดยความเร็วของเน็ตก็ไม่ลดลงตามระยะห่างจากชุมสายเลยค่ะ และ FTTH นี้มีประโยชน์อย่างไร ก็ด้วยความเร็วมหาศาลเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยทำให้การประชุมด้วย video conference พร้อมกันหลาย ๆ คน การเรียนการสอนทางไกล การรักษาโรคผ่านระบบทางไกล หรือว่า telemedicine ให้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญในเมือง สามารถให้คำปรึกษาแบบเห็นหน้าเห็นตากันกับคนไข้ที่อยู่ชนบทห่างไกลแบบเรียลไทม์ก็เป็นไปได้สะดวกขึ้นนะคะ การถ่ายทอดสดแบบเรียลไทม์ที่คุยโต้ตอบกันได้ทันที ก็ทำได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ รวมถึงการดูรายการทีวี ดูหนังออนไลน์แบบ ไอ พี ที วี และวิดีโอ on demand ด้วยภาพคมชัด ความละเอียดสูงแบบ High Definition ทำได้สบาย ๆ ค่ะ บริการนี้ในต่างประเทศใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ ที่อิตาลีก็เป็นประเทศแรกในโลกที่ให้บริการ FTTH เมื่อปี สองพันหนึ่ง แต่ประเทศที่นิยมใช้มากที่สุดก็คือญี่ปุ่นค่ะ ส่วนประเทศอื่น ๆ ที่นิยมใช้บริการนี้ก็อย่างเช่น เกาหลีใต้ อเมริกา จีน ส่วนในอาเซียนก็มีสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซีย ที่ตอนนี้ประเทศมาเลเซียเขามีอัตราเปลี่ยนมาใช้ FTTH สูงมากอีกด้วยนะคะ แล้วประเทศไทยของเราล่ะ มีใช้หรือยังคำตอบก็คือ มีแล้วค่ะ ก็มีผู้ให้บริการทั้ง ที โอ ที True Online Tree Broadband เปิดให้บริการในหลายจังหวัดนะคะ โดยเฉพาะตัวอำเภอเมือง ส่วนกรุงเทพก็มีให้บริการบางเขต ฟังดูดีไปหมดใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วข้อเสียของ FTTH นี้ก็คือ ค่าบริการที่แพงกว่า เอ ดี เอส แอล ปกติที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนั่นเองค่ะ ซึ่งหากบริการ FTTH นั้นแพร่หลายก็จะทำให้ทีวีแบบ ไอ พี ที วี ได้รับความนิยมมากขึ้นตามไปด้วย หรือต่อไปโทรศัพท์บ้านก็อาจจะยกระดับมาตรฐานใหม่ให้คุยกันแบบเห็นหน้าเห็นตาเป็นเรื่องธรรมดาก็ได้นะคะ รายละเอียดที่ว่าไปติดตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ของรายการ สวัสดีค่ะ